กูอยากให้เจคบัคมาถ่ายรูปกับเดอะทอยด้วย
2008ป่ะวะ
26
เออ26
กูอยากรู้ว่าใครจะดึงหน้าเก่งกว่ากัน
ว่าบัตรโซป่ะว่าโซ
ตัวสกาล่าแต่มันเจ๋งตรงที่ว่ามันจัดสกาล่าเว้ย
นิดเดียวเอง หยิกหยิกตู้เพื่อนบ้างกว่าเจ๊กอะ
นี่แหละต้นแบบของการดึงหน้าแท้จริงเว้ย
ทำไมมันดึงหน้าเหรอ
มันเป็นคนยิ้มไม่เป็นพี่มันเป็นหนุ่มร็อกอังกฤษที่เขาบอกว่ามันเกิดผิดยุคแล้วก็เป็นลูกนอกไส้ของเลียมแล้วก็ไม่เคยยิ้มหาเลยมันยิ้มให้คนเดียวนะลิกโอไอเนี่ย โอเว่นอะไอลิกอะไรไอลิกอะไรวะไม่ชื่ออะไรวะ
ยิ้มให้กูไอ้สัตว์
ไอ ไอลิกที่มันตัวใหญ่อะที่มันไว้เขาเยอะๆที่เคย produce ให้กับเรดิโอเฮดอะ
ไม่รู้ว่ะเพื่อน
ร้อน
เออมันยิ้มให้กับคนนั้นอะคนเดียวแล้วแม่งก็ไม่ยิ้มเลย ประมาณว่าแบบเป็นคนแบบดึงหน้าแต่มันชอบด่าโนชอบด่าโนโนโนกาเกอร์ แล้วแม่งบอกโอ้ น้องผม
ตกลงไอ้แจ็คแป๊บมันเคยทำวงมาก่อนหรอ
แม่งก็บอกแล้วแม่งก็บอกว่า
นะมีตังค์เลยออกมา
ทำไมมอสกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนานจังวะ
โอ้ไปจับเวลา
ไอ้เนี่ยมันกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเป็ดเขา แต่เป็ดด้วย
มอส ตามมาเร็วๆนะ ไอ้โค้กบอกไอ้มอสตามมาเร็วๆนะเดี๋ยวพี่กินเตี๋ยวเป็ดก่อน
เฮ้ยกูขอไปวางขายหน้าร้านเลย ระวังนะ
แล้วคนไม่ออก ไม่มีไฟเหรอ
ก็บอกแล้วว่าแท้ครับเพราะว่าตัวแท้บางตัวมันไฟ